กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ AEW วันที่ 19 เมษายน ปี 2023 นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวใน AEW ก็จะมีเรื่องราวของ 4 เสาหลักนะครับการเผชิญหน้ากันของคริสเจริโก้แล้วก็อดัมโคการชิงแชมป์ AEW TNT Champion Powerhouse Hobbs นะครับจะป้องกันแชมป์กับวอร์ดโลวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าขออนุญาตขายของซะหน่อยนะครับ ในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับจะมีมวยปล้ำไทยทุกคนซึ่งแขกรับเชิญในอีเวนต์นี้นะครับเป็นอดีตนักมวยปล้ำชื่อดังจาก WWE ทาจิรินั่นเองนะครับใครที่สนใจที่จะมาดูอีเวนต์มวยปล้ำไทยและพบเจอกับทาจิริตัวเป็นๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปจองบัตรได้นะครับ โดยตอนนี้นะครับบัตร ringside เนี่ยหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่บัตรโซนธรรมดานะครับ400 บาทซึ่งสามารถทักเข้าไปในเพจ SETUP Thailand Pro Wrestling หรือต่อไปทาง LINE ปูมี่มาเนียได้เลยนะครับ และสิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆ TOPROPE นะครับถ้าติดต่อไปที่ LINE ปูมี่มาเนียแล้วเนี่ยแล้วส่งข้อความว่าพายหิวน่ารักที่สุดจะได้ลด 10% จากราคาบัตรทันทีนะครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย 4 เสาหลักครับจังเกิลบอยแซมมี่กาวาร่าแล้วก็ดาร์บี้อาเลน ดาร์บี้อาเลนเนี่ยบอกว่าแซมมี่ในบรรดาพวกเราเนี่ยฉันรู้จักนายมานานที่สุดและฉันก็ชอบนายที่สุดเหมือนกันแต่ฉันว่านายยังไม่เหมาะที่จะชิงแชมป์ว่ะนายกับเจริโก้เนี่ยต่างกับฉันและสติงฉันกับสติงเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่ากันไม่ได้เป็นลูกกระจอกแบบใน JAS ทั้งๆที่นายเนี่ยกลายเป็นแชมป์ TNT ด้วยตัวเองแต่นายกลับไม่สามารถเป็นแชมป์โลกได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเจริโก้เนี่ยกำลังถ่วงแข้งถ่วงขานายอยู่และนายจังเกิลบอยนายใช้ชื่อไหนนะตอนนี้แจ็คใช่ไหมหรือจังเกิลบอยสรุปว่านายชื่อแจ็คใช่ไหม ในบรรดาพวกเราเนี่ยนายใช้ความพยายามน้อยที่สุดแล้ว นายถูกเลือกเนี่ยเพราะว่านายมาจากแคลิฟอร์เนียก็แค่นั้นฉันจำได้ว่าตอนที่นายได้เซ็นสัญญาเนี่ยฉันแอบอิจฉานายแต่มันก็เป็นอย่างนั้นเพียงไม่นานเพราะว่าครั้งแรกที่ฉันเห็นนายฉันรู้เลยว่านายไม่สามารถเอาชนะฉันได้นายไม่มีอะไรที่ดีพอที่จะเอาชนะฉันได้แจ็คแพรรี่บอกว่า รู้ไหมเวลาที่ฉันมองหน้านายใกล้ๆเนี่ยนายเขียนหน้าได้กระจอกมากเลย แต่มันแปลกดีนะที่นายพยายามทำตัวให้โดดเด่นทั้งๆที่นายเนี่ย anti-social ทำตัวเป็นเด็กเวรใส่ทุกคนที่นายคิดว่าไม่เท่แล้วตอนนี้นายมาบอกว่านายอิจฉาฉันที่ฉันได้เซ็นสัญญาก่อนนายงั้นเหรอ นายอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวนั่นก็คือนายไปไม่รอดในวงการสเก็ตบอร์ด และแซมมี่นายพยายามออกมาทำตัวเป็นไอ้งั่งให้คนด่าแต่เอาจริงๆเนี่ยนายเป็นคนที่ฉันเคารพที่สุด เพราะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนายก็ได้ในสิ่งที่สมควรจะได้ ทุกครั้งที่นายออกมาบนเวทีนายเสี่ยงทั้งร่างกายและอนาคตของนาย นั่นคือเรื่องที่ฉันเคารพแต่สุดท้ายเนี่ยนายมันก็เป็นไอ้หน้าหนังหมาอยู่ดี แซมมี่กาวาร่าบอกว่า พวกนายอยากพูดเรื่องจริงกันใช่ไหม พวกนายเกลียด MJF ใช่ไหม ในความเป็นจริง พวกนายมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ พวกนายถูกเลือกมาอย่างง่ายดายให้เป็นเด็กนำโชคของ AEW ย้อนกลับไปใน Double or Nothing ครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นดาร์บี้ยังไม่เข้ามาด้วยซ้ำ ฉันปล้ำใน pre-show แล้วฉันเห็น Bret the Hitman Hart เนี่ยอยู่บนเวทีเดียวกับ MJF แล้วก็นาย Jungle Boy แต่ดูใน Pay-Per-View ล่าสุดดิ ดาร์บี้อะไรได้ปล้ำฉันได้ปล้ำและใครไม่ได้ปล้ำ Jungle Boy ไง สิ่งนั้นแหละที่ทำให้ฉันคิดว่าฉันกับดาร์บี้เหมือนกัน เพราะพวกเราเนี่ยเหมือนเหรียญที่อยู่ฝั่งเดียวกัน พวกเราพยายามอย่างมากที่จะอยู่ที่นี่ ฉันขอบคุณนายด้วยซ้ำดาร์บี้ที่นายให้ความหวังกับฉัน ในตอนแรกที่นายแพ้แล้วแพ้อีก จนนายได้กลายเป็นเสาหลักคนแรก นายทำให้ฉันเห็นว่าพวกเรายังสามารถไปต่อได้ พวกเรายังสามารถรับมือกับแรงกดดันจากคนดูพวกนี้ได้ และจากนั้นนายก็กลายเป็น TNT Champion ฉันเลยบอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องทำแบบนั้นบ้าง และฉันต้องทำมันให้ดีกว่า และฉันทำมันได้ดีกว่านายถึง 3 รอบด้วยกัน นายได้แชมป์ ฉันได้แชมป์ นายกระโดดจากที่สูง ฉันกระโดดจากที่สูงกว่า พวกเราแข่งขันกันมาตลอดอย่างไม่รู้จบ แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่นายจะต้องเป็นคนมองฉัน เพราะว่าฉันจะเป็นแชมป์โลกคนต่อไป MJF เปิดตัวออกมานะครับ MJF บอกว่า พวกหยุดเถียงกันได้แล้ว พวกนายเถียงกันโดยไม่มีฉันได้ยังไงวะ ฉันไปคุยกับเพื่อนรักของฉันโทนี่คาน เพื่อนรักกันแบบที่พวกนายรู้นั่นแหละ แล้วเขามีไอเดียสำหรับพวกเราเว้ย เขาอยากให้พวกเราเนี่ยมีทัวร์นาเมนต์ของ 4 เสาหลัก และผู้ชนะเนี่ยจะได้เจอกับฉันเพื่อชิงแชมป์โลกใน Double or Nothing แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่โชคดี ชนะไปอยู่ในรอบ 2 โดยที่ไม่ต้องปล้ำ เอาละรอบแรกของพวกขี้แพ้อย่างพวกนายเนี่ยมาถึงแล้ว และคู่แรกก็คือแซมมี่กาวาร่าจะเจอกับจังเกิลบอยในคู่เอกของคืนนี้ ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ The Outcast เจอกับจิมมี่เฮเทอร์แล้วก็บิทเบเกอร์นะครับ ตัวแมตช์โอเคดี คือมันมีทั้งช่วงที่ดีและแย่อยู่ในแมตช์เดียวกันทุกคน คือการใส่ท่าการทำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่ามันมีจังหวะที่มั่วและสับสนในแมตช์อยู่ไม่น้อย หลายๆอย่างเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดให้เห็นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดที่น่าเกลียดอะไร แต่ว่าถ้าไม่มีข้อผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยตัวแมตช์จะออกมาดีกว่านี้มากๆนะครับ ตอนจบเนี่ยบิทเบเกอร์ใส่ Lockjaw เอาชนะไป ตัดภาพมาที่วอร์ดโลนะครับ ถูกถามเรื่องการชิงแชมป์ในคืนนี้ วอร์ดโลบอกว่าเคยมีคนสอนฉันในเรื่องการปล้ำในบ้านเกิด แล้ววันนี้ฉันจะมีคนที่มาคอยระวังหลังให้ฉัน อาแอนเดอร์สันเดินเข้ามาเป็นตัวช่วยระวังหลังให้กับวอร์ดโลนะครับ ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ The Elite เปิดตัวออกมา The Elite บอกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Blackpool Combat Club เป็นกลุ่มที่ไม่เคารพคนในวงการมากที่สุด พวกนายทำให้เพื่อนของเราจะต้องเสียเลือดและเข้าโรงพยาบาล เพราะงั้นตอนนี้ฉันอยากจะซัดหน้าจอห์นม็อกซ์ลีย์อย่างเต็มที่แล้ว ฉันจะไม่พูดอะไรให้มากความ Blackpool Combat Club ฉันอยากเจอหน้าพวกนายอย่างลูกผู้ชายบนเวทีนี้ ไบรอันเดนเนสันโผล่มาที่หน้าจอนะครับแล้วก็บอกว่าพวกนายได้เวลา promo แต่ดันบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดเนี่ยนะใครมันจะอยากจ่ายตังค์มาดูข้ออ้างพวกนั้นวะ Blackpool Combat Club เนี่ยขึ้นมากระทืบ The Elite นะครับไบรอันเดนเนสันเปิดตัวตามออกมา ก่อนที่ดอนคาริสครับจะเรียกให้ทาเคชิตะเนี่ยออกมาช่วย The Elite ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ ชิงแชมป์ AEW TNT Champion Powerhouse Hobbs เจอกับวอร์ดโลนะครับ ตัวแมตช์ค่อนข้างที่จะโอเค คือทั้งสองคนเนี่ยพยายามขายความทรงพลังของตัวเองนะครับ แต่ว่าพอมันมาเจอคนที่ไซส์ใหญ่เหมือนกันแล้วเนี่ย มันทำให้ทั้งสองคนดูไม่ได้มีพละกำลังมากขนาดนั้นทุกคน เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่นักมวยปล้ำที่ sell ท่าได้ส่งเสริมคนอื่นมากนักนะครับ พอมาเจอการยกแบบครึ่งๆกลางๆ มันก็เลยหนักเข้าไปอีกนะครับ ตัวแมตช์มันเลยดูว้าวในบางช็อต แต่ว่าในบางช็อตมันก็ดูแย่เหมือนกันนะครับ ตอนจบเนี่ยวอร์ดโลใส่ power bomb กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับคริสเตียนเคจกับลูชาซอรัสเนี่ยออกมาท้าทายวอร์ดโล ตัดภาพมาที่แซมมี่กาวาร่ากับ MJF นะครับแซมมี่กาวาร่าบอกว่านายต้องการอะไร อย่าลีลาเยอะ พูดในสิ่งที่นายต้องการมา MJF บอกว่าฉันเชื่อว่าเรามีความคิดเห็นแบบเดียวกัน สิ่งที่นายพูดก่อนหน้านี้เนี่ยมันถูกต้องทำไมคนอื่นๆถึงประสบความสำเร็จก่อนนาย ฉันเลยอยากจะให้ข้อเสนอกับนาย นายจะได้ปล้ำคู่เอกของ Double or Nothing แต่สิ่งที่นายจะต้องทำก็คือร่วมมือกับฉัน แซมมี่กาวาร่าบอกว่า ไม่ ฉันจะเอาชนะจังเกิลบอย เอาชนะดาร์บี้ และเอาชนะนายจนกลายเป็นแชมป์คนใหม่ MJF บอกว่า นายคิดว่านายจะเอาชนะ 3 เสาหลักได้จริงๆเหรอ เอางี้ดีกว่า ฉันจะให้ข้อเสนอนายเพิ่มเติม นี่คือเช็คเปล่า นายจะเซ็นเท่าไหร่ก็ได้ เขียนจำนวนเงินเข้าไปเลย แล้วแต่นาย แซมมี่กาวาร่าเขียนเช็คนะครับ แล้วก็ยอมร่วมมือกับ MJF ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ คอมมานเดอร์เจอกับเจไวท์ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน คือตั้งแต่เริ่มแมตช์เนี่ยมันก็มีข้อผิดพลาดเต็มไปหมดนะครับ ทั้งการสะดุดเชือก การพากันล้มตอนเกี่ยวคอ การเตะที่ไม่ถึงคู่ต่อสู้ ทุกอย่างมันดูมีปัญหาไปหมดนะครับ ถึงแม้ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีท่าสวยๆออกมาพอสมควร แต่มันก็เป็นแค่ท่าที่ทำเอามาเพื่อสะใจเท่านั้น ไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าเล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมในตัวแมตช์นะครับ ตอนจบเนี่ยเจไวท์ใส่ Blade Runner กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ Bullet Club Gold เนี่ยกระทืบชอนสเปียร์ก่อนที่ริกกี้สตาร์กจะออกมาช่วย ตัดภาพมาที่ FTR นะครับเข้ามาหามาร์คบิสโก้ที่เพิ่งโดนกระทืบมา แต่ว่าทีมของเจลิเทิลเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมมือกันไปแก้แค้น ตัดภาพมาที่คริสเจริโก้กับอดัมโคเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ อดัมโคบอกว่าคริสใครก็ตามที่ตามชีวิตฉันเนี่ยจะรู้ว่านายคือแรงบันดาลใจของฉัน ตอนมัธยมเนี่ยฉันอ่านหนังสือของนายที่นายเขียนว่ามวยปล้ำแต่ละที่ทั่วโลกเนี่ยมันแตกต่างกัน ฉันอยากจะเป็นแบบนายให้ได้ในสักวันหนึ่ง วันนี้นายกับฉันอยู่บนเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรก และมันทำให้ฉันรู้สึกดีมาก ฉันอยากจะบอกว่าฉันให้ความเคารพกับนายมากจริง เจริโก้บอกว่าฉันดีใจที่นายพูดอะไรแบบนั้น ฉันมองนายมานานแล้วเหมือนกัน แล้วฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่มีความเคารพในตัวนายเลยสักนิด ไม่สำคัญว่านายเป็นใคร แต่นายออกมาขัดจังหวะการฉลองชัยชนะของฉัน โดยการออกมาโอคีตลีเพื่อนของนาย นายไม่สมควรออกมาขัดจังหวะนักมวยปล้ำในตำนานอย่างฉัน นายโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่เบิร์ดกะโหลกนายในตอนนี้ อดัมโคบอกว่าฉันไม่อยากให้นายพูดแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะพวกเรารู้กันว่านายมันเป็นไอ้งั่ง นายเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงวะเจริโก้ นายถูกห้อมล้อมไปด้วยมินเนี่ยนลูกน้องของนาย นายลืมไปแล้วเหรอว่าคริสเจริโก้ตัวจริงน่ะมันเป็นยังไง ตัวจริงของนายคือการสร้างกลุ่มโง่ๆอย่าง JAS หรือนายคือสุดยอดตำนานของนักมวยปล้ำ ฉันคิดว่าตัวจริงของนายเนี่ยมันกลายเป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งเท่านั้นแล้วตอนนี้ อย่าลืมสิว่านายยืนอยู่ตรงนี้ต่อหน้าฉัน และฉันจะไม่เล่นเกมโง่ๆอะไรแบบนี้อีก นายทำมาเป็นเหล่ตาใส่ฉัน แล้วฉันอยู่ตรงนี้แล้ว นายอยากจะมีปัญหาก็เข้ามาเลย คริสเจริโก้บอกว่าอย่างแรกฉันไม่ใช่ไอ้งั่ง อย่างที่สองนายไม่ได้น่าสนใจสำหรับฉัน ถ้านายฉลาดพอหันหลังกลับไปแล้วไสหัวไปจากเวทีที่ฉันสร้างขึ้นมา ทั้งสองคนซัดกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่แดเนียลกาเซียเนี่ยจะออกมาช่วย หลังจากนั้นบริตเบเกอร์ออกมาช่วยอดัมโคครับ ก่อนที่ The Outcast เนี่ยจะออกมากระทืบบริตเบเกอร์ ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับแจ็คเฮเกอร์แดดดี้แมจิกคูแฮนเองเจอกับ The Acclaimed นะครับ ตัวแมตช์โอเค แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือมันออกมาซัดกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มี spot อะไรมากมายนัก ไม่ได้มีการลุ้น ไม่ได้มีอะไรที่จริงจังนะครับ คือมันเหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยออกมาใส่ท่ากันนิดนึง เรียกเสียงเชียร์กันนิดหน่อย แล้วก็จบแมตช์ไป ตอนจบ The Acclaimed ใส่ double team เอาชนะไปได้นะครับ คู่ 5 นะครับทัวร์นาเมนต์4เสาหลักแซมมี่กาวาร่าเจอกับแจ็คแพรรี่ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับ ทั้งสองคนเนี่ยเน้นไปที่การใส่ท่าใหญ่ๆ มากกว่านะครับ มากกว่าการปล้ำที่รวดเร็วและการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่อง คือเน้นท่าใหญ่ไปเลยอ่ะ เรียกเสียงว้าวไปเลย ถ้าโดนคนก็เฮนะครับ ถ้าหลบคนก็สนใจอยู่ และด้วยความที่การปล้ำของทั้งสองคนน่ะ ท่าแล้วก็จังหวะมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน มันก็เลยเป็นการแลกท่ากันแบบหมัดต่อหมัดท่าต่อท่า โดยให้เราลุ้นว่าใครเนี่ยจะเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมกว่ากันนะครับ ตอนจบเนี่ย MJF เข้ามาชกแจ็คแพรรี่ด้วยแหวนนะครับ กรรมการนับ 10 แซมมี่กาวาร่าเอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรก The Elite โดน Blackpool Combat Club กระทืบ แต่ว่าไทเคชิตะเนี่ยออกมาช่วยเอาไว้ เหตุการณ์ที่2นะครับคริสเตียนเคจกับลูชาซอรัสเนี่ยออกมาท้าทายวอร์ดโล เหตุการณ์ที่3นะครับบุลเลคับโกกระทืบชอนสเปียร์ก่อนที่ริกกี้สตาร์กจะออกมาช่วย เหตุการณ์ที่4นะครับ FTR Jay Lethal จะไปแก้แค้นให้กับมาร์คบิสโก เหตุการณ์ที่5นะครับ JAS The Outcast เข้ามารุมกระทืบอดัมโคแล้วก็บริตเบเกอร์ เหตุการณ์ที่6แซมมี่กับเวล่าร่วมมือกับ MJF สรุปใหม่กันหน่อยนะครับ คู่แรก The Outcast เจอกับ Jimmy Hater แล้วก็ Britt Baker Jimmy Hater กับ Britt Baker เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ชิงแชมป์ aew TNT Champion นะครับ Powerhouse Hobbs เจอกับ Wardlow Wardlow สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 Commander เจอกับ Jay White Jay White สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4 Jack Hager Daddy Magic คูแฮนเองเจอกับ The Acclaim นะครับ The Acclaim สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5ทัวร์นาเมนต์4เสาหลักแซมมี่กาวาร่าเจอกับแจ็คแพรรี่แซมมี่กาวาร่าสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในวันนี้นะครับค่อนข้างโอเคนะ ถึงจะไม่แย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะครับ คือแมตช์มันดู enjoy ได้บ้าง แมตช์ที่ดู enjoy ได้บ้างก็คือคู่เอกนะครับ ซึ่งมันเป็นคู่ที่ดีแหละนะครับ แต่ว่ามันก็ขาดเอกลักษณ์ของทั้งสองคนไปพอสมควร คือเราเข้าใจว่าเขาพยายามจะเล่าในเรื่องของแบบสองคนนี้มีสไตล์การปล้ำคล้ายๆกันนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการวัดว่าใครเจ๋งกว่าในจังหวะแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นท่าเดียวกันอะ setting มันเลยมีความคล้ายกันนะครับ และหลายๆ จังหวะมันก็มี dead air พอสมควร อย่างตอนที่เกี่ยวคอข้ามเชือกในตอนแรกเนี่ยแซมมี่กาวาร่าก็ยืนรอช้อนซะดื้อๆนะครับ ในฉากของ Spanish Fly เองก็ถูกใช้งานซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งในแมตช์เดียวกันนะครับ คือถึงแม้ตัวแมตช์มันเราจะสนุกกับตัวแมตช์ได้นะครับ แต่ว่ามันก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นความรวดเร็วของทั้งสองคนนี้ ทั้งๆที่ 2 คนนี้มันควรที่จะมีความแบบชึบชับอะนึกออกไหมเร็วๆวิ่งดึงดังดึงดังกระโดดฟึบฟับฟึบฟับจบด้วยท่าสวยๆ spot หนึ่งท่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในแมตช์นี้อะไรพวกนี้มันหายไปแทบจะหมดนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเขาเน้นไปที่เนื้อเรื่องมากกว่าทุกคน ทั้งเรื่องของ 4 เสาหลักนะครับที่ทั้ง 4 คนเนี่ยออกมาเถียงกัน การร่วมมือของแซมมี่กาวาร่าแล้วก็ MJF คือตอนแรกเนี่ยที่เห็นตารางออกมานะครับผมคิดว่าแจ็คแพรรี่อาจจะเป็นคนชนะเว้ยแล้วก็ไปเจอกับ MJF แล้วก็แพ้ให้กับ MJF อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็ผิดคาดไป ซึ่งถ้าถามผมถ้าตัวเลือกเหลือ 2 ตัวเลือกนี้นะครับระหว่างแซมมี่กาวาร่ากับดาร์บี้อาเลนผมก็มองว่าแซมมี่กาวาร่าดูจะเป็นนักมวยปล้ำที่สามารถไปนอนให้กับ MJF กดได้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เสียเครดิตอะไร แต่ว่า พอเรามาดูเนี่ยนะครับอย่างแมตช์คัดเลือกใช่ไหม MJF เนี่ย ทำให้จังเกิลบอยแพ้ฟาวในแมตช์หน้าที่แซมมี่กาวาร่ากับดาร์บี้อาเลนเจอกันเนี่ยจังเกิลบอยอาจจะทำให้แซมมี่กาวาร่าแพ้ฟาวด้วยหรือเปล่านะครับหรือแบบ ให้ดาร์บี้อาเลนชนะฟาวหรือมาช่วยหรือมาป่วนอะไรเงี้ยเพื่อที่มันจะได้แบบ ให้ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เนี่ยมันวุ่นวายนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการชิงแชมป์แบบหลาย ๆ เส้าในคราวเดียวกัน ต้องมารอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอาจริง ๆ ผมรู้สึกว่า เนื้อเรื่องของการชิงแชมป์ครั้งนี้มันค่อนข้างน่าสนใจนะ คือมันทำให้เราเดาไม่ออกว่าเฮ้ยใครจะขึ้นไปแล้วขึ้นไปเนี่ยมันจะชนะไหมนะครับผมมองว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว ส่วนในด้านของแชมป์ TNT นะครับหลังจากที่วอร์ดโลสามารถปั๊มแชมป์กลับมาได้อย่างง่ายดายเนี่ยนี่ก็เป็นสมัยที่3นะครับแล้วก็มีผู้ท้าชิงคนใหม่อย่างลูชาซอรัส ถ้า ถ้าให้พูดตามเนื้อผ้าที่ออกมานะครับผมมองว่า Powerhouse Hobbs มันไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์ก็ได้ นึกออกไหมเป็นแชมป์มาประมาณเดือนนิดๆมั้งแล้วก็มาเสียให้กับวอร์ดโลเหมือนเดิมคือเรารู้สึกว่าก็ให้วอร์ดโลถือไปเลยคราวที่แล้วก็ defend ได้ไปซะก็จบแล้วก็ QT Marshall มาเที่ยวหลังแล้วก็มาสู้กับวอร์ดโลมาช่วยมานู่นมานี่อะไรเงี้ยนะครับ เรารู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยให้ฮอปแพ้ไปเลยทำเนื้อเรื่องคู่กับ QT Marshall แล้วพอจบเนื้อเรื่อง QT Marshall เนี่ยก็ค่อยมาเจอลูชาซอรัสเรารู้สึกว่าแบบนี้ก็ยังจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการปั๊มแชมป์พอสมควรนะผมรู้สึกว่าวอร์ดโล ตั้งแต่ได้แชมป์มาเหตุการณ์มันวน loop เว้ยทุกคนคือได้แชมป์ใช่ป่ะแล้วก็โดนโกงเสียแชมป์แล้วก็ได้แชมป์แล้วก็เสียแชมป์ แล้วก็ได้แชมป์กลับมาอีกแล้วซึ่งแต่ละช่วงเวลาที่มันได้แชมป์เสียแชมป์มันห่างกันไม่นานเลยนะคือมันไม่ได้แบบ ซาโมโจได้แชมป์ไปซาโมโจเสียให้คนอื่นอะไรอย่างนั้นอะเรารู้สึกว่าแบบ แม่งมีตอนนี้แม่งมี วอร์ดโลที่วนอยู่กับแชมป์ TNT แชมเปี้ยนอะเราคิดว่าเดี๋ยวเผลอๆเดี๋ยวก็เสียแล้วก็เดี๋ยวก็ได้อีกเดี๋ยวก็เสียแล้วก็เดี๋ยวก็ได้อีกนะครับคือผมเห็นหลายๆคนก็ถามว่าแบบทำไมวอร์ดโลไม่ได้อยู่ในลีกแชมป์โลกวะทั้งที่ดูดีกว่าไอ้สี่เสาหลักนี้อีกนะครับอันนี้ถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาแบ่ง rate แบ่ง rank กันยังไงแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าถามผม สี่เสาหลักก็ปล้ำสนุกกว่าวอร์ดโลจริงๆนั่นแหละนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของลูชาซอรัสที่เข้ามาท้าทายเป็นยังไงนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าดีนะอย่างน้อยมันก็เปลี่ยนคนบ้างอ่ะมันก็ไม่ได้วนอยู่กับซามอนโจ วอร์ดโล ก่อนหน้านี้มันมีใครอีกคนนะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับมันจะวนๆอย่างเงี้ย 3-4 คนตอนนี้มันมีคนใหม่เข้ามาเรารู้สึกว่าก็น่าสนใจแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่นะครับ เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของคริสเจริโก้กับอดัมโคอันนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการสร้างดราม่าให้กับ เจริโก้แล้วก็เดี๋ยวแคสโดนโห่เฉยๆนะครับด้วยความที่ทั้งสองคนน่ะเป็นเจ้าบ้านไงการออกมาโดนกระทืบมันก็เลยเป็นอะไรที่เรียกเสียงโห่ได้ดีนะครับแล้วยิ่งมาเป็นฉากดราม่าแบบโดนล็อกแขนแล้วก็เมียโดนกระทืบไม่นะที่รักเธอจะต้องไปเป็นอะไรอะไรแบบนี้นะครับเราคิดว่ามันเป็นการเรียกเสียงโห่ที่ดีนะครับแต่เราคิดว่ามันคงไม่ถึงกับการรวมตัวกัน2กลุ่มแล้วก็มาสู้กับเหล่าร้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเจริโก้กับเดียวแคสรวมตัวกันเนี่ยโอ้โหนี่ก็จะ10ก็10คนแล้วนะแล้วอดัมโคกับบินเบเกอร์เนี่ยรวมตัวกันยังไงก็ไม่ถึง10คนแน่นอนนะครับแล้วมันก็จะวุ่นวายโดยใช้เหตุผมรู้สึกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาน่าจะ แยกกันไปเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าถ้าเรา ลองดูตามเนื้อผ้านะคืออดัมโคโดนลุมกระทืบอยู่ทำไมคิดลีถึงไม่ออกมาช่วย เนื้อออกไหมเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วอดัมโคมึงออกมาโอ๋คิดลีเลยนะเว้ยและสัปดาห์นี้คิดลีก็แบบโดนกระทืบเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกูอย่างเงี้ยเหรอก็ไม่ใช่ป่ะนะครับบิดเบเกอร์โดนยำทำไมจิมมี่เฮเทอร์ไม่ออกมาช่วยทั้งที่ก็เป็นโจทย์เดิมออกมาช่วยกันอยู่ในทุกๆสัปดาห์นะครับ เราก็เลยคิดว่าด้วยเหตุผลพวกนี้มันคงเป็น sequence ในการเรียกเสียงโห่จากทีมเจ้าบ้านเฉยๆนะครับผม แล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า aew เนี่ยให้ buff กับเจ้าบ้านเยอะไปหน่อย หมายถึงว่า จัดในบ้านเกิดใครอ่ะคนนั้นแม่งจะมี buff พลังพิเศษ นึกออกไหมคือมันเป็นอะไรที่ดีแหละ เราเข้าใจได้นะ ที่ให้เจ้าบ้านชนะมันจะได้แบบมีเสียงเชียร์เยอะๆใช่ปะแล้วตัวนักมวยปล้ำเองก็จะอิ่มเอิบใจที่ได้ชนะในบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งมันเป็นผลดีกับธุรกิจนะ แต่ในมุมนึงผมรู้สึกว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ชิงแชมป์ในบ้านเกิดตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่แม่งจะได้แชมป์หมดเลย คือแบบ ได้แชมป์ไปโดยที่ไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมหรือว่าความยิ่งใหญ่ให้กับแชมป์ด้วยนะ อย่าง Powerhouse Hobbs ที่ได้แชมป์คราวที่แล้วก็ปล้ำในบ้านเกิด ใช่ไหมที่ใช้ไอ้เหรียญวงๆอะไรของเขาอะแล้วก็ เข้าไปชิงแชมป์ในบ้านเกิด แล้วก็ได้แชมป์นะครับพอได้แชมป์ ก็มีไอ้ QT Marshall TV อะไรตรงนั้นอะนิดนึง แล้วก็ปล้ำมาเรื่อยๆ ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรจริงจังนะครับ แล้วพอมาเจอกับวอร์โลวันนี้ จะจัดในบ้านเกิดวอร์โลก็เสียแชมป์ไปอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโหทำไม บ้านเกิดมัน buff เยอะจังวะ เรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้ามันเป็นทุกครั้งอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่เอาน่ะ มันควรที่จะมีเหตุการณ์อย่างอื่นบ้างนะครับ ซึ่งโอเค ตอนนี้ที่เราเห็นก็คืออดัมโคกับบริตเบเกอร์ซึ่งก็อยู่ในทีมเจ้าบ้านก็โดนกระทืบไปนะครับ แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องของการที่แบบปล้ำเราพูดถึงเรื่องของการที่แบบชิงแชมป์อะไรเงี้ย ถ้านักมวยปล้ำคนไหนขึ้นปล้ำในบ้านเกิดของตัวเองเนี่ย โอกาสชนะแบบ 90%เลย นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Dynamite นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ